โอ้โหยิงแน่นอนจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอันแน่ฉันเห็นนายนะ นายจะคมสักแค่ไหน เฮ้ยรถมาเฮียแล้ว อุ้ย โอ้โหคนแรง สวัสดีครับทุกคนในที่สุดซีซั่น4ก็เข้ามาแล้วนะครับมาพร้อมกับปืน AR ที่หน้าตาคล้าย G3A3 ครับชื่อในเกมเนี่ยมันจะใช้ชื่อว่า C58 ครับแต่ว่าโมเดลปืนเนี่ยก็เป็นปืนที่ทุกคนเคยคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับกับ G3A3 นะครับหรือในชื่อทางทหารคือ HK G3 นะครับแต่ก็มีบางคนบอกว่าปืนนี้ก็คล้ายๆปืนโมเดล 58 นะครับซึ่งก็มีคนบอกมาอีกว่าไอ้โมเดล 58 นะครับก็โมเดลมาจาก G3 ตัวนี้แหละครับทั้งท่าหยิบปืนแล้วก็ท่า reload ที่เราคุ้นตากันดีนะครับท่า reload นี่ใช่เลยนะครับนี่ถ้าลายไม้เป็นสีเขียวเนี่ยคือแทบจะเป๊ะๆเลยนะส่วนโมเดลปืนกระบอกนี้ก็แทบจะเป็น G3A3 แล้วครับโอเคครับก่อนเราไปพูดถึงปืนคร่าวๆเดี๋ยวเรามาบอกวิธีปลดก่อนครับปืนนี้ปลดได้ฟรีนะครับใน Battle Pass Season 4 ตอนนี้นะครับคือเมื่อเราเล่นถึง Battle Pass Level 31 นะครับปืนนี้จะปลดมาให้เราเล่นฟรีๆเลยนะครับวิธีเก็บเวล Battle Pass ก็แค่เราเล่นไปเรื่อยๆแค่นั้นครับไม่ต้องซื้อก็ได้นะอันนี้ Battle Pass ไม่ต้องซื้อก็ได้ครับแค่เวลเราถึง31ก็ปลดได้เลยนะครับ ง่ายมากๆส่วนปืนคร่าวๆนะครับปืนนี้ลั่นค่อนข้างช้าเลยแต่ damage แต่ละนัดเนี่ยโคตรจะแรงนะครับให้ทุกคนลองนึกภาพSCAR ของภาค Modern Warfare นะครับแต่ว่าแรงกว่านั้นอีกลั่นช้าประมาณนั้นเลยนะครับเรื่องความนิ่งก็นิ่งกว่าส่วนกระสุนนะครับไม่เหมือน SCAR อันนี้กระสุนใส่ได้เต็มที่55นัดนะครับจริงๆ45นัดก็พอแล้วผมใส่แค่45นัดเล่นนะเพราะว่าปืนเนี้ยมันลั่นช้าแล้วแถมยัง reload ไวนะครับ45นัดเนี่ยก็ยัง reload ไวอยู่ผมก็เลยใส่แค่45นัดไม่ให้มันหนักเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งที่ผมใช้เล่นเลยกันดีกว่านะครับบาเรลผมใส่มาตัว Task Force ตัวสุดท้ายเลยตัวนี้บาเรลมันได้เปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับมันจะเพิ่มเรื่อง Recoil Control ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะในบาเรลเดียวกันนะครับแล้วก็กระสุนเดินทางเร็วขึ้นแล้วก็ได้ระยะ damage นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยก็มาพร้อมเยอะเหมือนกันนะครับ hip fire เนี่ยโดนลดความแม่นยำลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็กินเร็วด้วยทำให้วิ่งช้าลงด้วยนะครับแล้วก็เวลาเล็งนะครับจะเดินช้าลงนะครับก็นับว่าข้อเสียเยอะแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับทำให้ปืนนิ่งมากๆเลยนะบาเรลนี้นะครับต่อมากระสุนที่ผมบอกเลยผมใส่แค่45นัดนะ แล้วก็ under barrel นะครับผมใส่เป็น Field Agent ช่วยคุมปืนอีกทีหนึ่งนะครับการยิง G3 ของเราเนี่ยโคตรนิ่งเลยครับแล้วก็ muzzle นะครับเป็นบวกระยะ damage เหมือนเดิมโหดๆตัวนี้ครับส่วนชิ้นสุดท้ายผมใส่เป็น optic คูณ3นะครับบอกเลยว่าเซตนี้นิ่งๆเหมือนที่เห็นต้นคลิปเลยครับทั้งนิ่งทั้งแรงแล้วก็กระสุนเนี่ยใช้อย่างประหยัดมากเลยปืนนี้นะครับ45นัดเนี่ยเหมือนจะน้อยแต่ว่า fire rate ปืนมันช้าครับทำให้45นัดยิงนานแล้วนะใครที่45นัดไม่พอก็ <laughs> ลองไว้เล่น55ได้นะแต่ว่ามันน่าจะหนักไปนะครับแต่ถ้าใครสายเท่ก็ใส่ 40 Speed Mag ก็ได้นะครับปืนมันก็จะหล่อกว่าตัวดำแม็กเยอะเลยนะครับโอเคครับของแต่ง G3 ก็มีประมาณนี้นะเป็นอีกหนึ่งปืนเลยครับที่ผมเฝ้ารอให้เข้ามาใน Warzone สักทีนะครับในที่สุดมันก็เข้ามาแล้วตอนนี้ก็เหลือพวก PSG1 แล้วก็กาลิวของยุคโควอนะครับไม่รู้ว่าจะมาไหมแต่ผมว่าก็มีสิทธิ์นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราตามไปดู gameplay ของ G3A3 ในเกมกันเลยตามที่ผมเล่นเป็นโซโล่นะครับเน้นปืนนี้แบบหลักๆเลยยิงแบบเน้นๆนะครับจุกแน่นอนโดนกระบอกนี้ ใจเย็นใจเย็นขอปืนก่อน เดี๋ยวคนอื่นก็มีปืนกันหมด เหลือตัวเดียว ใครแม่งร่อนลงมาวะ แล้วพวกไปนอนเล่นข้างบนทำไมวะ โผล่หัวมา2 เมตร โอเคห้องนรกนี่อีกแล้ว เอ๊ะ ตรงนั้นมันคืออะไร เนี่ยเหรอ ผมต้องไปหาพี่คนนี้ พี่คนนี้เขายิงสไนไม่เลิกเลย บืน กระโดดกด เมื่อกี้เอาคูณ4ยิงเกือบไม่เห็น เอาละตรงนี้แหละ คือที่ที่โดนดักบ่อยที่สุด จ้าเอ๋ ไม่มีนะ ตังไม่มีต้องเปิดเบา ไปแล้ว PD อีกแล้วเหรอ ซองลังด็อก ขนาดว่าอะไรเนี่ยซองลักดอง เอ้ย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 เดี๋ยวเมื่อกี้เจอเพื่อน โอ้ยเฮีย โอ้ มาจากไหนอะ แสดงว่ามันแอบ stalk ผมอยู่นานแล้วไอ้ตัวนี้โอ้ stalker จริงๆเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะอันแน่ฉันเห็นนายนะ นายจะขึ้นไปทำไม อุ้ยรถหลังมาอีก เอ้าอันนั้นรถใครอ่ะ เอ๊ะโหลผมไม่ตกตรงไหนวะอ๋อ เห็นมืดมืด ไป เฮ้ยวงบนว่ะเฮ้ยวงบนมัน ตรงช็อปหนึ่งคน นายจะคมสักแค่ไหน นายก็จะโดนปืนนี้อุ้ยมีธนูด้วยว่ะ อ้าวด็อกเตอร์แตก <laughs> มีคนฆ่าด็อกเตอร์ เฮ้ยอันนี้เขาวิ่งอยู่ตรงไหนวะอ๋อใต้เนินด้วยปะ เขาจะไปไหนวะนะ โหแล้วมืดด้วยตรงนี้มองเห็นยาก โอเคสว่างอยู่ เฮ้ยพี่ชายหลบมุมพอดีเลย เฮ้ยรถมาเฮียแล้ว อุ้ย โอ้โหแรง ตัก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 ล่วงเลย เหมือนโดนหัวไป2 เม็ดอะเมื่อกี้ โอ้โหวงบนว่ะ ผมต้องไปดิฟรถขึ้นละต้องหาทางดิฟรถขึ้นละเดี๋ยวยิงแถวนี้ก่อนแล้วขึ้นฝั่งโน้นดีกว่า ขับรถแน่เลยคนนี้ ฮะ โอ้ยตัวเดิมเลยดีกว่า โอเคแถว PD 1 คน ผมว่าเขายิงผมแน่เลย ยังไม่ยิงยังไม่ยิง เดี๋ยวก็ยิงละ ยังไม่ยิงอีกไปก่อนผมต้องเข้าวงก่อน จะโดนดักอุโมงค์ปะวะ อย่านะ อย่ามีเจ้าที่อุโมงค์นะ มีคนฟาร์มด้วยแถวนี้ ผมว่า ตรงเนี้ยไม่ชัวร์ว่ามีคนวะ ใจมันได้ต้องทะลึ่งเปิดอยู่ นี่ไงหลักสะพานมียิงสะพานดีกว่า ต้องมีมอไซค์ skin นี่เด็ก ทำไมมันหมดจังวะ มันโดดลงไปแล้วน่ะ โอ้โห โอยู่ใต้สะพานด้วยเฮ้ยกระจกมันเป็นอะไรวะแผ่นเนี้ยผมยิงได้บายยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวดิ เนี่ย โอ้กระจกมันแบบมันสแต็กกระสุนอะ nerf เฉย nerf ได้บายเฉย อุ้ย นอนก่อนนอนก่อนเสียเปรียบเสียเปรียบ ต้องล่อมันยิงก่อนนัดนึงค่อยขึ้นรถเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออยิงสักที รอให้ยิงอยู่นาน ยิงข้างหน้าดีกว่าโว้ย โอ้ย damage แม่งชัวร์ว่ะ แบบไม่ต้องควักไอ้นี่มาเลยอ่ะเนี่ยไม่ต้องควัก SMG มายิงเลยระยะนั้นบ้านนี้ ลื้อให้หมดอุ้ยรถจะพังแล้วอ่ะต้องไปเปลี่ยนคันหน้าว่ะ ไปยิง mark ส้มก่อนแล้วกันนะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะกระเช้าเหรอ อ๋อ โผล่อยู่หลังคากระเช้ามันต้องขึ้นอันนี้ก่อน ตอนนี้มีคนด้วยเยอะด้วย โอ้โหจังหวะโดดลง เฮ้ย คนปะน่ะคันไหนคันใหม่วะ โอเค ของก็เยอะไม่เก็บ อุ้ยได้เกาะใบเนี้ย ผมเสียวไปดันแล้วเจอบ้านพี่จอมยุทธว่ะ ถ้าเจอบ้านพี่จอมยุทธนี่จบเลยนะ นี่แถวเนี้ยผมได้ยินเสียงคนน่าสักหลังนึงแหละน่าหาไม่ยากหรอกน่าจะบ้าน ATV เนี่ยมั้ง ลองแง้มๆดูแง้มๆแถวหน้าต่างดู แต่ถ้าพี่เขาเกี่ยวล่วงก็ อีกเรื่องนึง เฮ้ยใช่ป่าวะ <laughs> ดอกไม้ไอ้ตรงเนี้ยสีชมพูเนี่ย เฮ้ย10 ล้อใครน่ะ ไม่ใช่ของผมนี่ อย่างนี้มันต้องปล้น เอาเจ้าของไปไหนวะอ๋อเจ้าของอยู่ อุ้ย โดนไปที่ขอ10 ล้อแล้วกันพี่ชาย <laughs> เฮ้ยสไนยังอยู่เฮ้ย โอเคมีสไนปะ ก็อยากวัดแต่ครับ รู้ว่าไม่ควรแต่คงต้องขอลอง อ้าวไม่มีหน้ากากนี่ ไงเด็กมันห้าว อุ้ย อุ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรเรามีช็อปซื้อเกาะได้อยู่ผมว่าหลังเราไม่มีแล้ว อุ้ยไม่ได้แล้วว่ะ พี่เขาเริ่มมาละพี่เขาเริ่มมาละ พี่เขาเริ่มขม โอ้โดนล้านแน่เลยนั่นไงเรียบร้อย พี่ตอดก่อผมอย่างนั้นเหรออุ้ยเชี่ยไปเถอะ พี่เขาเริ่มมาละ ต้องให้มันยิงเรานั้นก่อน ต้องไม่โดนอ่ะนัดนี้ต้องไม่โดนอ่ะ โอเควัดใจขึ้น อ้าวรอด เจอกัน อุ้ย อุ้ยเสียว โอเคเรามีเกาะเล่น7ใบ ไปละเกาะชุดสุดท้ายเฮ้ยโล่เฮ้ย เจอโล่อ่ะผมว่ามันต้องมีของแปลกๆได้เลยพวกโล่เนี่ย เราต้องเล่นช้าๆหน่อย โอเค เฮ้ยอืด อืดยังไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ยังไม่ได้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวผมเช็ค option ก่อนเฮ้ยผมมี stun ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ถ้าผม stun แล้วเขาวิ่งโล่เข้ามานี่เรียบร้อยเลยนะ อย่าหาตำแหน่งก่อน จึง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  ไปไหนแล้ววะ แง้มทุกมุมเอ้ยล้อออกดีกว่า ไม่เล่นด้วยหรอกคนแบบนี้น่ากลัว อยู่บนรถนี่แหละ safe สุดแล้วอ้าว โอ้เรียบร้อยปลาแปะรถ มันไม่แปะว่ะ โอ้ดีนะปลาเธอไหมไม่ติดรถ โอ้ เฮ้ยกล่องศูนย์ปะ เอาแอร์ไตแล้วกันเนาะผมว่าแอร์ไตน่าจะมีประโยชน์กว่าธนู โอ้โหแต่เลือดก็ โอ้ยมีบ้านนั้น ไอ้ snipe มันต้องขึ้นกระเช้ามาละทุกคน ไอ้ snipe ตัวนั้นอะ ที่ยิงกับผมอะ อยู่ไหนเอ่ย หรือว่าเข้าป่าไปแล้วนะ หรือว่าเดินมาทางนี้ อ่ะนั่นไงล่ะฮะ ตายังก็เยี่ยว ผมเจอพี่สักทีนะเฮ้ยไม่ใช่ตัวสไนว่ะ มีสองอย่างยังผมไม่เห็นมันก็ตายแล้ว ผมว่าสไนโดนตัวนี้ยิงว่ะ หรือไม่เขาก็เปลี่ยนปืนมา อีก4คนเท่านั้น เจอการเล่นแบบ safe safe เข้าไป ไอ้บ้านนี้มีคนชัวร์เลย โอ้โห เอ้ยใช่เลยเห็นละ ผมเห็นละ เดี๋ยวผมหาตัวอื่นก่อนตัวนี้ผมว่ายังไม่ได้ยิงหรอก ผมสตันหมดปะเฮ้ยมีนี่ว่า โอ้ย C4 2ลูก C4 2ลูก โอ้ มันเอาปืนอะไรยิงผมวะ ดีนะ TDK มันโหด <laughs> ดูมันแปะ C4 ดิ โอ้มันเอา CR ยิงผมมันอะ อุ้ย UAV เรียกโก้หมดเลยเหรอ โอเคเห็นตัวแรกละโอเคสองตัวท้ายอยู่นั่น สวยยังไม่มีคนตาย แสดงว่าซ้ายไม่คม เดี๋ยวเราช่วยยิง อ้าว ว้าว nice 20พอดีเลย <laughs> ต้องเปลี่ยนมาเล่นแบบชัวร์ๆจัด Let's go let's go let's go.